โยมาแล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ True AF10 For Fan คลับล่าฝันครับ อยู่กับ MC ดองแบบนี้นะครับ แน่นอนครับ ความสนุกนะครับที่เราจะได้ใกล้ชิดกับเหล่าบรรดานักล่าฝันนะครับ รวมไปถึงเหล่าบรรดา Fan Club ที่น่ารักของเขาครับ วันนี้มากันเยอะจริงๆ และเทปนี้ครับต้องถือว่าพิเศษสุดๆนะครับ เพราะว่านักล่าฝันของเราครับเขาออกมา 2 คน พิเศษมากนะครับ บ้าน AF10 week นี้ครับร้องเพลง My Buddy นะครับจับคู่กันคู่ไหนนะครับมีคะแนนต่ำสุดออกมาด้วยกันเลย และวันนี้ครับแขกรับเชิญของรายการเราเลยมีทั้งหมด 2 คนนะครับ จะเป็นใครนั้นจะสนุกสนานแค่ไหนตามพี่โด่งไปดูกันเลยดีกว่านะครับ กับ True AF10 For Fan ขับล่าฝันนะครับ ลุยเลย
กาลครั้งหนึ่งไม่รู้เมื่อไรเจ้าชายจากแดนแสนไกลที่ดีพร้อมและไม่หวั่นไหวสิ่งใดออกไปช่วยเจ้าหญิงเพื่อจุดหมายนั่นคือความรักเป็นปาฏิหาริย์เหนือทุกสิ่ง ตอนจบนั้นก็คือเจ้าหญิงเจ้าชายที่อยู่ด้วยกัน สุดท้ายก็เป็นแค่นิทานที่เราต่อกันไป
โอ้โห อยู่กันตรงนี้นี่เอง
เรื่อย
โอ้สวัสดี
สวัสดี
ๆสวัสดี
สวัสดีครับพี่
ครับ
ครับพี่โด
โดสวัสดีครับ
โอ้โหมานั่งร้องเพลงอารมณ์ดีกันอยู่นี้เองนะครับ
ครับผม
น้องเทนนะครับ V1 นะครับแล้วก็น้องเบนซ์ V9 คร
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพี่โด่งเลยดีกว่า
ครับผม
ครับผม
พวกคุณสองคนครับคือเหยื่อรายล่าสุดของรายการเรา
เราได้เขาเป็นเหยื่อที่เป็นคู่ด้วยรายแรกที่เป็นคู่นะครับผม
เป็นคู่โอ้รายแรกเลยนะครับ
เราเป็นเหยื่อที่หน้าตาดีที่สุดแล้ว
นี่
เราต้องมาเป็นดูโอ
มาเป็นดูโอด้วยหนุ่มน้อยติดดินน้องเทนนะครับ รวมไปถึงหนุ่มมากเสน่ห์ที่ไม่รู้เป็นไรแหละชอบสีส้มเหลือเกิน วันนี้แบบอยากได้แต่สีส้ม มันจะจริงหรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งบรรยากาศดีๆ พูดคุยกันต่อดีกว่า
ได้ครับผม
ได้ครับผม
ได้ไหมครับน้องๆครับแล้วเดี๋ยวเข้าไปร้องเพลงกันต่อ
ครับ ได
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ไป้หาที่นั่งคุยกันดีกว่าครับ
ได้เลยครับพี่น้อง
ลุยกันเลยครับน้องๆ
ส้วมไหม
เฮ้ย เดี๋ยวมันจะเย็นไป
เอาละครับเรามาอยู่ด้วยกันนะครับกับคู่หูนะครับถือว่าเป็นคู่ปังโกเลยก็ได้นะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทั้งสองคนนี้อยู่ด้วยกันตลอดเลยนะเดี๋ยวเราจะให้นะครับน้องเทนนะครับรวมถึงน้องเบนซ์เนี่ยแนะนำตัวกับแฟนๆทางบ้านก่อนเลยครับผมทีละคนเลยครับ
โอเคครับ
เทน V1 ก่อนเลย
สวัสดีครับผมเทนครับ V1 ครับช่วยกันโหวตด้วยนะครับผมต้องโหวตได้ป่ะพี่
โอ้ ไม่น่าจะทันแล้วครับครับผม
ครับผมครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับเบนซ์
พี่เบนครับ
V9 ครับผมก็ช่วยกันโหวตด้วยนะครับโหวตให้เทม V6 ด้วยนะครับ
ครับผม
เพื่อนเรายังอยู่
เหลือแก๊งหลังห้องยังเหลืออีกหนึ่งคนนะครับผม
นะ
ครับผมนี่แก๊งหลังห้องได้ข่าวนี่ทยอยออกมาเรื่อยๆเลยนี่คุณนัดอะไรกันข้างนอกบ้านหรือเปล่าครับ
เป็น ครับผม มีทริป
ทริปกระบี่เป็นเรื่องครับนัดจะไปเที่ยวกระบี่หลังจากที่จบซีซั่นกันครับ
กระบี่ครับผม ใช่
ครับ
ก็ทยอยกันออกไปเรื่อย
ครับผม
โอ้ตอนนี้หลังห้องเหลืออยู่หนึ่งคน
เหลืออยู่ครับผมเหลือพี่เทม
ๆครับ เดี๋ยวคุณเทมครับ
อ๋อนะครับก็เป็นโหวตช่วยเขาด้วยก็แล้วกันนะครับแต่สองหนุ่มนี้นะครับคู่จิ้นของเราออกมาก่อน
ใช่ครับผม
จริง
มาเป็นเหยื่อในรายการ True AF10 For Fan คลับล่าฝันก่อน
ครับผม
ความเป็นตัวตนของเราความเป็นเทนความเป็นเบนซ์คืออะไรครับเริ่มจากเทน V1 นะครับ
ความเป็นเทน
ครับ
ก็คือจะ ลุกลี้ลุกลนอะไรของเขาก็ไม่รู้เขาจะทำอะไรของเขาก็ไม่รู้ครับผม
เขานี่คือเองนั่นแหละ
ในบ้าน ผมอะครับ
ครับผม
ผมจะทำอะไรของผมก็ไม่รู้ครับผม
เพราะเห็นในเนื้อหาเพลงที่แต่งนี่บอกว่าคุณเป็นคนติดดินเลยนะ
ก็คือ โหติดดินสุดๆครับไม่คืออยู่ในบ้านนี่ผมจะเป็นคนซื่อๆใครพูดอะไรมาส่วนใหญ่ผมไม่เชื่อ ไม่ทันได้กรองก่อนว่าเอ๊ะเขาพูดเล่นหรือเปล่า
คืออยู่ในบ้าน
เขาเรียกเชื่อคนง่าย
โดนใช่ผมเชื่อคนง่ายครับ
ในบ้านเป็นคนซื่อแต่นอกบ้านเนี่ยเป็นคนแบบ
เป็นคนซื่อ นอกบ้านนี่เหลี่ยมจัดมาก
ดูสิไหม
เออ
ครับผม
นะ
นะครับคู่นี้ก็ตลกมากเลยนี่ถ้าจะฮามากเลยนะครับของเราเป็นไงครับน้องเบนซ์ V9 ครับ
ครับก็เบนเป็นคนที่ต้องบอกว่า มี2โหมดครับ
ครับ
คือปิดกับเปิด แรกๆที่เข้าไปในบ้านเนี่ยปิดพูดเลยว่าจะไม่คุยกับใครเลยครับ
ผมยังไม่เปิดใจไงเห็นที่น้องเขาบอก
ครับ จะคุยกับแค่พี่เอที่รู้จักกันมาตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วก็เทม
ครับ
แล้วน้องเทมเนี่ยคือจะเจอ
พี่เอ V7 ใช่ไหมครับ
มาเพิ่งมา
ใช่พี่เอ V7 ครับ
นักกีตาร์นักดนตรีเหมือนกัน
ใช่ครับก็คือจะคุยกันแล้วคุณเบนจะพี่เอก็จะคุยกันแค่2คนนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็จะค่อยเปิดเรื่อยๆใช่จากการที่เราปิดตอนแรกเนี่ยแหละครับทำให้ทุกคนไม่กล้าเข้าหาไม่กล้าคุยไม่กล้ายุ่งด้วยเลย
ค่อยๆมาพี่เทมก็มาแล้วผมก็เข้ามา
ครับ
น้องๆจะบอกว่ากลัวพี่เบนซ์มากทำไมพี่เบนซ์หน้าดุจังอะไรอย่างเงี้ยครับรวมถึงคุณครูทุกท่านเลยครับจะบอกว่าเบนซ์มีในตาที่แบบเหมือนกับว่าต่อสู้คือไม่ได้สู้ชีวิตนะฮะแต่สู้กับครู
ครับ
เหมือนต่อต้านครับผมต่อต้าน
ครับเหมือนต่อต้านครับแรกๆจะโดนเยอะมากแต่ที่จริงไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเลย
จุดเริ่มต้นของสองคนนี้เนี่ยครับเริ่มต้นยังไงครับถึงได้มาเป็นนักล่าฝันครับใน True Academy Fantasia ซีซั่นที่10
พี่เบนซ์
เริ่มต้นจากอะไรครับ
เอาพี่ก่อนเลย
พี่อะไร
ครับ
ครับก็ของเบนก็คือคุณพ่อครับ คุณพ่อเป็นนักร้องลูกทุ่งแต่ว่า
คุณพ่อชื่ออะไรครับ
ลูกชายคุณพ่อเจียรพันธ์วีรพงศ์ครับ
ครับผมเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ครับผม ครับแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยมีลูกชายที่ต้องบอกว่า ไม่ค่อยกล้าเป็นคนขี้อายมากแบบให้ร้องเพลงก็ไม่อะเขินฮะร้องได้แต่ว่าแบบก็บิดไปบิดมา
ครับ โอ้นั่นน้องเบนซ์เป็นคนขี้เขินนะครับ
ครับเขินเขินที่จริงคือเขิน
ครับผม
ครับผม
แต่อยู่กับผมพี่ไม่มี
ครับ
moment นั้นเลยนะ
ก็พอมันด้านแล้วไงมันด้านมันก็ไม่เขิน
ผมนะ
ตอนอยู่บ้านเขาแบบ
โอ้ เรียกว่าถอดเสื้อแล้วมาเต้นอะไรก็ไม่รู้หน้ากระจกอะครับผม้
โอ
ก็
นี่ครับบ้านเอฟเขาพัฒนาคนนะพี่
พัฒนาคน
แต่ก่อนที่เข้านี่เขินมาก
เรื่อง เขินครับผม
ครับเขินครับ
เป็นไงต่อครับ
ก็ ทีนี้คุณพ่อเห็นว่าเบนเรียนจบแล้ว
ครับ
ก็อยากให้ร้องเพลง ไม่ได้อยากให้ทำงานทั่วไปครับคือแบบรู้ว่ามีความสามารถแหละอยากเห็นว่าเราทำได้อย่างเงี้ยครับก็
อืม
แล้วเผอิญว่า ปีนี้เป็นปีที่ AF10 อะครับที่พี่เขาจะสัญจรคือเขาเรียกว่าอะไรครับที่ทัวร์ไป
อืม อ่
ใช่
รอบๆ 77
าที่
ทัวร์
จังหวัดนะครับ
เวทีเราขับไปถึงหน้าบ้านคุณเลย
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
ฮะ
แล้วคือของเบนเนี่ยมาวันอาทิตย์จำวันไม่ได้แล้วครับแต่ว่าวันเสาร์อะกลางคืนอะคุณพ่อมาบอกว่าพรุ่งนี้ไปนะ
อืม อืมมีคุณพ่อสนับสนุน
ไปลองดูหน่อย ครับบอกว่าอยากรู้ว่าจะทำได้แค่ไหน
ครับ
เบนก็แบบไม่เคยประกวดเลยทั้งชีวิตเคยแต่ประกวดดนตรีครับเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยเป็นวงอะไรเคยแต่ว่า
เออ เวที AF ไม่เคยเดินมาสัมผัสเลย
ไม่เคยแตะเลยฮะ
อืมอืมอืม
<laughs> แล้วครั้งแรกแล้วคือสุดท้ายก็คือคืนนั้นก็ไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับเช้ามาก็เอาเพลงไหนเอาก็เอาแล้วก็เอาเท่าที่พอร้องได้ครับก็ไปลองดูใช่
ครับ แล้วน้องเทนล่ะครับหนุ่มติดดิน
ครับผม
บ้านอยู่แปดริ้วเป็นยังไงบ้าง <laughs> คุณมาอยู่นี่ได้ยังไงครับผม
ครับผม ก็คือ เริ่มจากคุณครูที่สอนร้องเพลงผมคืออยู่ที่แปดริ้วครับ
ครับ เออ
เขาก็สอนร้องเพลงผมแล้ว
คือศึกออกมาแล้วมาประกวดสมัครใช่ไหมครับ
ครับผมศึกออกมาก็จะศึกก็ยังไม่กลับบ้าน
<laughs> ครับผม
ศึกยังอยู่วัดอยู่ครับ
ศึกจากรอดอศึกจากรอดอ
มันก็โอ้โห
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ครับเออเออคุณครูครับ
ก็คือคุณครูสอนร้องเพลงครับ
ครับ
ก็คือเหมือนพี่เบนก็คือ ซีซั่นที่10นี้จะเป็นทัวร์ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่
ก็แล้วผมเนี่ย เป็นคนขี้เกียจที่จะ
เดินทาง
เดินทางบางทีมีที่กรุงเทพมีที่ไม่ใช่จังหวัดเราก็ไม่อยากจะไปไหนมัน
อืม อืม
เราอยู่ตรงนี้เราก็ คือผมมีวงผมคือทำตรงนี้เราก็มีความสุขดี
โอ้คุณมีวงของคุณด้วยเหรอครับ
ครับผม
โอ้วง
อยู่ที่ฉะเชิงเทราครับผม
เออเออเออนี่คือวงจริงจังเลย
วงไพ่ใช่ไหม
จริงจังครับวงโอ้เล่นกันมีสี่ขาพี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับวงครับ
วงดนตรีครับ
วงดนตรีคือก่อนที่มาเป็น AF นะครับน้องเทนของเราเนี่ยก็มีทำวงทำดนตรีมาอยู่แล้วเป็นนักร้องอยู่ในวง
ครับผม ทำดนตรีใช่ เป็นนักร้องครับเดินสายประกวด
อืม
ครับผมก็จะ ไม่เคยคิดเหมือนกันกับพี่เบนที่ว่าจะมาเฉียดเวทีเดียวแบบนี้
ครับ
ไม่เคยจะเฉียดไม่อยากจะได้กินด้วย
เออเออเออ
แต่แบบครู
ไหนๆเขาไปที่หน้าบ้านแล้วเออ
ใช่คุณครูสอนร้องเพลงลองไปดูหาประสบการณ์
จัดสักดอกหนึ่ง
อืม
แล้วก็ลองสักหน่อยครับผม
เออ
ก็เลยไปลองออดิชั่นดู
ครับ
แล้วตอนแรกจะไม่มาด้วยคุณครูบอกแต่จะไม่มาเพราะว่า
โอ้โหคนนั้นพ่อสนับสนุนคนนี้ครูสนับสนุนครูเห็นแววมาตั้งแต่เด็กให้เทนไปเถอะ
ครู ครูครับ ครูสอนร้องเพลงผมก็โทรมาวันนั้นวันที่เขามาพอดีโทรมาที่จริงเขาบอกให้ผมไปก่อนที่ จะรถจะมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราหลายวันเหมือนกันครับแต่วันนั้นผมกะจะไม่ไปกะจะเบี้ยวครู
ครับ อืม เออ
ครูโทรตามเลยมาหรือยังครูรอ
โอ้ครูไปดักรอที่โรงรถออดิชั่น
ครู
ต้อง
เลย
ครับต้องไปครับ
ไปแล้วแหละอย่างนั้นต้องไป
เออ เป็นยังไงบ้างพอเป็น
ใช่ครับ
24 นักล่าฝันของ
ครับผม
ครับ
AF10 เสร็จแล้ว เข้าไปอยู่ในบ้าน AF แล้ว
ครับผม
ความรู้สึกและ moment ที่เกิดขึ้นในบ้านตลอด 7 สัปดาห์ที่ผ่านมา เราประทับใจอะไรในบ้าน True Academy Fantasia บ้างครับ
เอาสิ่งแรกเลยครับ
ครับ
ประทับใจคุณครูทุกท่านเลย
อืม อืมอืม
ตั้งแต่ครูใหญ่
ผมพูดเหมือนเอเลยเหมือนเอเป๊ะ
คุณครูต้น ครับผมแล้วก็คุณครูทั้ง3ฝ่ายเลยครับ
อ่า
ทั้ง dance ทั้ง
dance
voice dance คือครูอู๋ครับ
ครับ
อ่ะพิเศษไหมพิเศษไหมคนนี้
เออ
น่ารักมากครับ
อ่
โอ
สวย
า
้สองคนนี้เป็นเด็กพิเศษสำหรับ
มากเซ็กซี่มาก
เป็นเสียงพิเศษมาก
ครูอูเลย
ใช่ครับ
ครับ
เขาจะมียศให้เราตลอด
ใช่
เออ
ครับผมยิ่ง
คือคุณสองคนจะเป็นพวกสเต็ปเทพเลยเป็นลูกรักของครูอู
ใช่ครับผม
เท่มากครับ
ใช่ครับผม
เดินยังขาขัดกันเลย
เดินเดินเป็นคนเมาเลยครับผม
แล้วก็จะมีครู
อืม
voice ก็คือครูโรจน์แล้ว
แอค ครูโรดทีมครูโรด
ก็ครู acting ก็มีครูร่มกับครูโดนัทที่แล้วครูโดนัทเนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นดาราที่เบนชอบมาก
อืมคุณร่ม พี่โดนัท พี่เบนก็ปลื้ม
ชอบอยู่แล้ว
ตั้งแต่สมัย
ใช่
อ๋อ
พี่เขาเล่นเรื่องแรกครับละครเรื่องแรก
เรื่องว่า
เรื่อง
โจรปล้นใจเล่นกับพี่หนุ่มสอน
อันนี้ผมก็ชอบ
โอ
รามครับ
ใช่เรื่องนี้ผม
้คุณก็ได้ดูเหรอ
ที
ดู
ครับ
หนึ่งไม่ไหวเพลง
ครับผม
อ่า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 
นั้น ตอนนั้น
ตอนนั้นผม
น่ารักมากครับ
เด็กๆอยู่เลย
น่ารักมาก
ครับ
อืมเทนล่ะครับ moment ไหนบ้างที่เราประทับใจบ้าน
ของผม
AF10 ครับ
ก็คือที่จริงของเทนนี่จะคล้ายๆพี่เบนซ์คือประทับใจคุณครู
อืม
ผมครูคนแรกครูใหญ่ที่แบบเข้ามาแล้วเจอก็รู้สึก ตอนแรกรู้สึกกลัวเหมือนกันครับครูใหญ่
ครับ
กลัวเอ๊ะ
ว่าจะดุเนาะ
กลัวจะโดน
เออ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 
ครูน่ารักมาก
ใช่แต่ที่จริงแล้วคุณครูใหญ่เป็นคนที่เป็นครูใหญ่ที่น่ารักมาก
ครับ
ครับผมแล้วก็ประทับใจ พี่ๆทีมงาน
ครับ
ที่คอยดูแลคอย
โอ้ที่คอยเปลี่ยนไวเลสวิ่งเปลี่ยนฐาน
ใช่วิ่ง
สำคัญมาก
อะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
จริงๆ
เออเออ
ถ้าไม่มีพี่ๆเขาเราคงอยู่กันยากอยู่กันลำบาก
เราคงไม่มีอะไรกินด้วย
โอ้
ใช่ครับผม
คงไม่มีใครส่งอาหารเข้าไปครับ
ใช่ครับผม
ไวเลสหมดก็คงไม่มีใครเติมถ่านให้โอ้มันลำบากเลยนะครับ
ครับผม
อาจจะดีขึ้นเพราะเราพูดอะไรเราก็จะไม่ได้ยิน
ใช่ครับ มันอาจจะดี
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวคุณไม่ได้ยินเดี๋ยวคุณโดนลงโทษเหมือนกัน
ไม่ใช่
แล้วก็เพื่อนๆทุกคน
เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆของเรา
เรียกว่า แบบ รักกันทุกๆคนครับ
ครับ
ก็รวมๆแล้วก็จะเป็นเพื่อนๆแล้วก็ทีมงานครับผม
เพื่อนๆ ทีมงาน
ที่ประทับใจ
นะครับโอ้โห
ครับผม
ก็มีทีมงานเพื่อนๆคุณครูนะครับที่รู้สึกประทับใจ7 วีคที่ผ่านมา
7 วีครับ
นี่แหละครับคือตัวตนนะครับของน้องทั้งสองคนนะครับแน่นอนรายการของเราครับยังไม่หมดครับช่วงหน้าครับเหล่าบรรดา Fan Club นี้รอพวกคุณอยู่
โอ
มากัน้เยอะมากนะครับเราจะได้เห็นนักล่าฝันกับ Fan Club ได้ใกล้ชิดกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้าสนุกกันต่อแน่นอนครับกับ True F10 for Fan Club ล่าฝันนะครับ